ใหม่ครับ
ค่ะอีจันบัวว่าไทยเตะนะบัว
Naaiv mbuo hoqc gorngv mienh oc.
มาบัวเมียนนะ
Hoqc gorngv mienh oc.
มุกนาโอ
Daaih nziaauc naaiv ngaanv oc.
ไทยมาลำปางมาตากมาสุโขทัยมากำแพงเพชรมาเพชรบูรณ์มาระนองเองเขาจิงไหโอ
Oc, duqv oc. Mbuo
ครับแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือท่านนะครับ ก็จะเป็นพี่น้องเอี้ยวเมียนที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมาจากประเทศลาว เวียดนาม ฝรั่งเศส แคนาดา อเมริกา แล้วก็จากประเทศจีนนะครับ
อ่าประกาศโอว่าฝั่งฝั่งพริกปีเต่าว่าตายนะแต่หลอตังกำนันเทพโอ
อ่าตอนนี้เราจะขยับไปอยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อกี้เราไปชมว่าขบวนตอนนี้มีจากที่ไหนมาบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ต่างประเทศนะคะ มีทั้งประเทศลาวนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ
แคนาดา
เวียดนาม
ครับ
นะคะแคนาดา
แคนาดา
แล้วก็
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกา แล้วก็พี่น้องจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
<laughs>
ครับผม ครับตอนนี้ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกนั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยว